สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสสคสงขลา Weekly News นะคะกับดิฉันนางสาวปุญญาดับชัยเจ้าพนักงานแรงงานจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาสำหรับสัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าวระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 พฤศจิกายน 2567 ทางสำนักงานจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นายชยพล กังพานิช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหัวหน้าหน่วยงานภาคเอกชน ครั้งที่ 11 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 เพื่อติดตามความก้าวหน้าและสรุปผลการดำเนินงานที่สำคัญตามภารกิจของจังหวัดกระทรวง กรม และภารกิจที่สำคัญตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีนายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในการประชุมณ ห้องประชุมโรงแรม BP ซิมิลาบีช อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นายสัญญา สองสินชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลา โดยมีนายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสมิลาชั้น 2 สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นายชยพล กังพานิช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการบัณฑิตแรงงานจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางสาวรุจิราทองคำ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการผู้เข้าร่วมประชุม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดสงขลาได้มอบแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่บัณฑิตแรงงานจังหวัดสงขลาและคณะทำงานโครงการ โดยมีนายจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการประชุม ณ โรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นางสาวธิตาพร ลายจันทร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวรุจิราทองคำ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดการฝึกอบรมและเยี่ยมชมการฝึกอบรมยกระดับฝีมือแรงงาน หลักสูตรการยกระดับฝีมือ สาขาการบริหารจัดการตลาดออนไลน์ รุ่นที่ 1 ณ ศูนย์การเรียนรู้ TK Park บ้านพรุ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นางสาววริษาพุทธวี นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการประมง เพื่อสร้างขีดความสามารถของแรงงานประมง เจ้าหน้าที่ของรัฐและนายจ้าง เพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายและเพื่อความปลอดภัยบนเรือประมงและท่าเรือประมง ณ ห้องประชุมสำนักงานท่าเทียบเรือประมงสงขลา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ 25-26 พฤศจิกายน 2567 นางสาวกัลยาพรทองจันทร์นักวิชาการแรงงานชำนาญการและนางสมรคุมวิริยะเจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงานเข้าร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างบุคลากรภาครัฐเพื่อเป็นที่ปรึกษามาตรฐานแรงงานไทยในรูปแบบออนไลน์ วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นายสัญญาศักดิ์สินชัยนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดอัตราค่าจ้างงานผู้ต้องขังเพื่อกำหนดอัตราค่าจ้างงานของผู้ต้องขังณห้องประชุมมุมเรียนรู้อาคารด้านหน้าทัณฑสถานหญิงสงขลาโดยมีนางรัศมีสุวรรณหงษ์ผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงสงขลาเป็นประธานในการประชุม วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นายชยพล กางพานิชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลาครั้งที่ 2 เพื่อขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายกระทรวงแรงงานเป็นไปอย่างต่อเนื่องณห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลาโดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบหมายให้นายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการประชุม วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นายชยพล กางพานิชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางสาวออนอนงมัสสุนีนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมหารือแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวทางความร่วมมือพร้อมข้อเสนอแนะเพื่อรับฟังปัญหาและสร้างปฏิสัมพันธ์ศูนย์ส่งเสริมความปลอดภัยส่วนภูมิภาค ตามที่คณะอนุกรรมการประเมินผลเสนอและมอบหมายให้คณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผล ดำเนินการลงพื้นที่และดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายกำธรชีพชัยอิสระประธานคณะกรรมการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลาสาขาหาดใหญ่ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นายอภิชนแก้วมณีนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรมสร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการแนะแนวอาชีพแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการแนะแนวอาชีพให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการขั้นตอนการใช้เครื่องมือในการแนะแนวอาชีพของกรมการจัดหางานสามารถนำไปปรับใช้ในการแนะแนวอาชีพให้แก่นักเรียนนักศึกษาให้สามารถตัดสินใจเลือกศึกษาต่อหรือเลือกประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสมโดยมีนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิดณห้องประชุมโรงแรมวีว่าตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นายสัญญาสังสินชัยนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายลูกจ้างในคณะกรรมการไตรภาคีตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 โดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชวลิตผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นประธานการประชุมณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นายชยพล กลางพาณิชย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยทีมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน เป็นตัวแทนครอบครัวกระทรวงแรงงาน มอบถุงยังชีพมูลค่า 500 บาท และเงินช่วยเหลือจำนวน 2,000 บาท ให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลา ที่ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 12 รายในพื้นที่อำเภอเมือง หาดใหญ่ สะเดา จะนะ พร้อมให้กำลังใจเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือความเป็นพ่อสงขลาวันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายน 2567 นายชยพล กลางพาณิชย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าว โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด 62 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 536 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 198 คน สัญชาติเมียนมา 64 คน สัญชาติกัมพูชา 282 คน สัญชาติลาว 1 คน และอื่นๆ 1 คน และมีเรือแจ้งออกจำนวน 73 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 702 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 222 คน สัญชาติเมียนมา 189 คน สัญชาติกัมพูชา 293 คน และอื่นๆ 10 คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน 37 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 280 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 149 คน สัญชาติเมียนมา 56 คน และสัญชาติกัมพูชา 75 คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ